สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เรามีบอนสีมา นำเสนอนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทนะครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ อันนี้เป็นบอนใบหอกนะครับ บอนใบหอกนะฮะ ครับเป็นลูกไม้อยู่นะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับนะหัวใหญ่ครับ แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาท ใบหอกกระถางนี้นะครับ ใบหอกกระถางนี้เป็นไม้ด่างนะครับ ไม้ด่าง มีหูใต้ใบนะครับนะฮะหูดกๆนะครับ เดี๋ยวพ่อค้า จะให้ดูหูนะครับ นะฮะหูสวยมากนะครับครับ ขออยู่ที่100 บาทนะครับ ไม้หัวใหญ่ครับผม ไม้ปีกว่าแล้วนะครับ ต่อมาเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้นะฮะ เป็นลูกไม้ อันนี้ก็หัวใหญ่นะครับนะฮะไม้ 7-8 เดือนแล้วนะครับนะฮะ เป็นไม้กัดสีผสมกับป้ายนะครับ มีเม็ดสีนะฮะ กระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทเท่านั้นนะครับ100 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้เป็นเศรษฐีคลองหลวงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาด เอางี้ดีกว่านะครับ ขอเป็นลูกไม้แล้วกันนะครับ ลูกไม้นะฮะครับ ไม้หัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ ไม้ด่างนะครับ ไม้ด่าง ต่อมาก็เป็น <coughs> กระถางนี้มี2ต้นคู่นะครับ แม่และก็ลูกนะครับ นะแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาทเป็น เล็บมังกรนะครับผมเล็บมังกรพร้อมหน่อนะครับผม70 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเล็บมังกรเหมือนกันนะครับนะ70 บาทเหมือนกันนะครับเล็บมังกรนะ มี2แบบนะครับนะอันนี้แลจะเป็นใบป้อมๆนะครับ นี่ก็แบ่ง70 บาทนะครับเล็บมังกรนะฮะ ต่อมากระถางนี้ก็ใบหอกนะครับใบหอกนะฮะใบหอก ด่างแบบนี้นะครับนะ ใบหอกลายแบบแต่ว่าลายไทยก็ไม่ลายไทยนะครับขนนกนะฮะ เป็นไม้ด่างนะครับเป็นไม้ด่างนะฮะไม้หัวใหญ่ครับนะขออยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทนะไม้หัวใหญ่ใบหอก ครับต่อมาก็เป็นใบหอกกระเบนนะครับกระเบนทองนะครับ กระเบนทองนี่แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับต้นนี้นะครับ40 บาท ไผ่สีสุก ไผ่สีสุกพ่อค้าแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับสี นะฮะไผ่สีสุก เพชรพระนครนะครับเพชรพระนครเพชรพระนครอยู่ที่40 บาทนะครับเพชรพระนคร 40 บาทนะครับเพชรพระนคร ศิลาหุ้มทองต้นนี้ขออยู่ที่80 บาทนะครับ80 บาทเป็นศิลาตัวเก่าเป็นไม้ด่างศิลาแผงตัวเก่านะครับ80 บาทนะฮะน้องอยู่ในกระถาง5 ครึ่งนะครับ ต่อมากระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับ <coughs> ลูกไม้ด่างนะครับนะฮะลูกไม้ด่างนะ เป็น ยังไม่มีชื่อนะครับผมนะลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับอย่างกระทองส่วนในชาติเลยนะครับครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ 70 บาทนะครับผม70 บาทนะฮะเพราะว่าเป็นไม้มีดแรกของผมนะครับ70 บาท กระถางนี้เป็นจันทริกานะครับจันทริกานะฮะ จันทริกา50 บาทนะครับผมจันทริกานะครับ50 บาท กระถางนี้เป็นดาริกานะครับดาริกา40 บาทนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นไม้ด่างนะครับไม้ด่างใบหนาก้านแข็งนะครับผมไม่ทราบชื่อเหมือนกันน่าจะเป็นลูกไม้นะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับ50 บาทไม้ด่างนะครับ กระถางนี้เป็น ลูกไม้นะครับลูกไม้นะฮะลูกไม้นะฮะกระถางนี้ลูกไม้นะลูกไม้ด่างนะด่างหวานๆนะฮะขายกับเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทเท่านั้นนะครับผม70 บาทนะครับ ลูกไม้นะครับ ต่อมาก็ เดี๋ยวนะ มาดูด้านนี้ครับ เดี๋ยวมาดู อ่ะกระถางนี้เป็น ลูกของยอดมงกุฎนะครับพร้อมผ่านะครับพร้อมผ่าอันนี้ใบด่างดีเกินนะครับ นะฮะ ใครจะเอาไปผ่าทำจำนวนนะครับ อ่ะเดี๋ยว มันเหนียวครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับนะไม้ด่างอันนี้ใบล่าสุดนะครับผมนะฮะอันนี้หัวใหญ่นะครับผมนะแบ่งอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะครับผม200 บาททำจำนวนได้เลยนะครับนะดู ด่างนะครับเป็นลูกของยอดมงกุฎนะครับ200 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้น่าจะเป็นไอ้ ลืมชื่อเขานะครับ จะมีดาราจักรวาลนะผมไม่แน่ใจนะครับ นะครับตีเป็นลูกไม้นะครับตีเป็นลูกไม้ กระถางนี้นะครับหัวเบ้อเร่อเลยแหละครับนะกระถางนี้ขออยู่ที่250เท่านั้นนะครับผม250นะครับ นะเป็นไม้ที่ทำจำนวนได้เลยนะครับไม้ด่างแบบนี้นะครับ กระถางนี้เป็นไอ้ศิลานักปราชญ์นะครับศิลานักปราชญ์นะครับ แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาท กระถางนี้เป็น ลูกไม้นะครับผมลูกไม้ฮะลูกไม้พร้อมผ่า นะครับลูกไม้พร้อมผ่าดูนะ อยู่ในกระถาง8นะครับผมนะฮะไม่ใช่เพชรเจ็ดสีนะครับเป็นลูกไม้นะครับผมพร้อมทำจำนวนนะครับนะฮะแบ่งอยู่ที่600 บาทนะครับผม600 บาทกระถางนี้นะครับ นะ600 บาทนะครับผมนะฮะ ผ่าทำจำนวนได้เลยใครต้องการพันนี้นะครับผมไม่ใช่เพชรเจ็ดสีนะครับเป็นลูกไม้นะเป็นลูกไม้ หลอดใหม่ล่าสุดนี่ แหลบทองเลยนะครับผมนะฮะ ส่วนกระถางนี้ก็หัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับลูกไม้นะฮะลูกไม้พร้อมผ่า เป็นใบแปลกนะครับเป็นไม้ด่างแล้วก็จะด่างอย่างนี้ทุกใบนะครับนะ จะด่างแบบนี้ทุกใบนะครับแบ่งอยู่ที่450นะครับผม450อันนี้หัวใหญ่ใครต้องการพันนะ คือผมดูมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมจน 7-8 เดือนแล้วนะฮะจนออกดอกไปครั้งแล้วต้นนี้นะครับออกดอกไปครั้งแล้ว ก็ ทำจำนวนก็ไม่ผิดแล้วครับผมเพราะด่างเสถียรแล้วนะฮะ450นะครับผม450 บาท ต่อมาเดี๋ยวดูตู้ฝั่งนี้หน่อยครับ <coughs> กระถางนี้เป็นไอ้โวเคโนนะครับผม โวเคโนให้อยู่ที่40 บาทนะครับโวเคโนนะครับโวเคโน ไม้ด่างกระถางนี้ไม่ใช่แม่ฟ้าหลวงนะครับเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ ใบหนาก้านแข็งนะครับใบหนาก้านแข็งนะครับ100 บาทนะครับผม100 บาทใบนี้โซมเนาะเอาไป3 ใบพอนะคุณลุงคุณป้านะครับ กระถางนี้ก็ 4-5 ใบนะ ครับเป็นไม้ด่างที่ใบหนานะฮะก้านแข็งนะครับ ก็แบ่งอยู่ที่100 บาทเท่านั้นนะครับ100 บาทนะครับ ต่อมากระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้นะลูกไม้ <coughs> กระถางนี้100 บาทนะครับ100 บาทนะครับลูกไม้ กระถางนี้เป็นโชคล่ำซำพาเทลนะครับโชคล่ำซำพาเทลนะ100 บาทนะครับ สีมาครบเลยนะครับผมนะกระถางนี้นะต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ พ่อค้าให้100 บาทนะครับมีอีกต้นหนึ่งนะครับผมนะใครพลาดต้นนี้ก็เอาต้นนี้นะด่างเสถียรเหมือนกันเลย นะ100 บาทนะครับโชคล่ำซำพาเทลนะฮะ กระถางนี้ จริงๆกระถางนี้เป็นลูกไม้แต่เป็นลูกของเพชรเจ็ดสีนะครับนะ ดูนะ หลอดใหม่ก็ไม่ผิดหวังนะครับครับกระถางนี้ขอ100 บาทนะครับผมลูกของเพชรเจ็ดสีนะฮะ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะฮะ ขออยู่ที่50 บาทนะครับต้นนี้นะ50 บาทไม้หัวใหญ่ครับ ต่อมาก็เป็น มณีวาสนานะครับมณีวาสนานะขออยู่ที่50 บาทนะครับมณีวาสนานะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกไม้นะครับลูกไม้กระถางนี้นะครับขออยู่ที่50 บาทนะครับลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างนะ จะคล้ายๆปีชวดนะครับผมนะฮะจริงๆแล้ว ผมก็มีปีฉลูนะก็คล้ายๆกัน ผมไม่กล้าฟันนะครับนะก็เป็นไม้ด่างนะครับผมนะฮะไม้ด่างกระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับแบ่ง50 บาทนะครับผม50 บาท ลูกของซันเซ็ตนะลูกของซันเซ็ตนะครับ ลูกของซันเซ็ตนะ กระถางนี้ขออยู่ที่50 บาทนะครับลูกซันเซ็ตนะเป็นไม้ด่างเหลืองทองนะครับ กระถางนี้ จันทริกานะผมจะลืมชื่อตลอดเลยนะครับ จันทริกานะครับผมนะฮะ50 บาทนะครับผมจันทริกากระถางนี้ ดารานพรัตน์นะครับผม30 บาทนะครับดารานพรัตน์นะ สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูต้น ครับ คือไม้อาจจะวนบ้างนะคุณลุงคุณป้านะครับผม <coughs> ต้นนี้เป็น ปีศาจแผงนะครับนะ ผมไม่ได้ทำสักทีนะครับผมนะฮะผมจะให้คุณลูกค้าไปผ่านะครับใครสนใจนะครับ ปีศาจแผงหน้าแบบนี้นะครับจะเป็น ด่างขาวด่างเหลือง ตอนนี้จะมีราคามากกว่าลูกตาลนะครับนี่คือกระแสนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น ด่างเหลืองแบบ แดงส้มๆม่วงๆนะครับผมนะฮะนะครับแบ่งอยู่ที่700 บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะ700 บาทนะครับนะ700 บาทนะครับเอาไปผ่านะครับผมต่อมาก็เป็น อันนี้เป็นลูกไม้ลูกปีศาจแดงนะครับผมนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นว่า เขาออกดอกไป2 รอบแล้วนะกระถางนี้ผมปล่อยให้หัวแก่ๆแต่ครั้นี้น่าจะต้องได้ผ่าถ้าไม่ไปนะครับ นะฮะดูนะฮะ อันนี้เป็นปีศาจแผงนะครับ700 บาทนะครับ กระถางนี้ขออยู่ที่950นะครับผมนะหน่อมาแล้วนะครับผมหน่อมาแล้ว ตัวนี้ออกดอกไป2 ครั้งแล้วครับเป็นลูกปีศาจแดงกับเกาะเกร็ดนะครับเป็นลูกปีศาจแดงกับเกาะเกร็ดนะครับผมนะ เม็ดอย่างก็แตงโมเลยนะครับผม นะฮะ ต่อมาก็เป็น ลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะครับ200 บาทนะครับลูกไม้นะฮะใครที่ชื่นชอบแบบนี้นะเป็นลูกของมณีลักษมี อันนี้เป็นทองนพเก้าเจน2นะครับทองนพเก้าเจน2กระถาง8 250 บาทนะครับ ทองนพเก้าเจน2 250 บาทนะครับผม มี2ต้นนะครับใครที่ชื่นชอบต้นนี้ก็ จัดไปนะครับสีจะคล้ายๆทองคำขาวนะครับผมทองนพเก้าเจน2เป็นตัวเจน2นะครับไม่ใช่เจน1นะฮะ ปีศาจแดงกระถางนี้อยู่เกื้องเลยเนาะ น่าจะต้องได้ผ่าแล้วครับผม250นะครับผมกระถางนี้250 บาท กระถางนี้เป็นภูมิไม่ใช่ภูมิมริน ริมนภานะครับผมริมนภาแบ่งอยู่ที่150 บาท กระถางนี้เป็นลูกของธาตุบางแก้วนะครับผมนะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะแล้วเขานำมาผ่า นะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผมเหลือต้นเดียวนะครับ อันนี้อีกหนึ่งหน้านะครับผม ทองคำขาวนะครับทองคำขาว ทองคำขาวแบ่งอยู่ที่ 250 บาทต้นนี้นะครับ250 บาท น่าจะผ่าได้แล้วนะครับผมนะฮะ250 บาททองคำขาว เจ้าขานี่แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาท เกสรภูมิลินกระถาง5 ครึ่งนะครับล้นกระถางมองไม่เห็นเลยแล้วเกสรภูมิลินนี่มี3กระถางกระถางละ100 บาทนะครับผมนะ อึ่งนะครับอึ่งวันนี้ให้อยู่ที่100 บาทนะครับผม กระถางนี้เป็นทองประกายมาศนะครับผมทองประกายมาศทองประกายมาศนะฮะ250 บาททองประกายมาศนะครับผมนะฮะทองประกายมาศ250 บาท ทองคำขาวกระถางละ250นะครับคุณลุงคุณป้านะครับ กระถางละ250มีอยู่ 5-6 กระถางนะครับ กู๊ดไนท์นะครับกู๊ดไนท์เหลือ2กระถางนะครับผมมีอยู่2กระถาง กู๊ดไนท์250 บาทนะครับผมกู๊ดไนท์นะครับนะ กู๊ดไนท์กระถาง6นะฮะ โรสกระถางนี้ก็200 บาทนะครับโรสสวยๆฉ่ำๆนะครับ ดารุมะนะครับดารุมะกระถางละ150 บาทนะครับดารุมะนะครับ สามเกอนะครับสามเกอกระถางละ250นะครับผมนะฮะ ปีศาจแดงนะครับปีศาจแดงกระถางละ150 บาทนะครับนะ กระถางละหนึ่ง มันมีอยู่4กระถางนะครับผมนะ4กระถาง กระถางละ150นะครับ ลูกของพี่ชมพูนะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ150 บาท พิชชมพูนะครับพิชชมพูแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมพิชชมพูป้ายนะครับ ด่างต้องมนนะครับด่างต้องมนกระถางนี้แบ่งเป็นตัวแผงนะครับแบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับด่างต้องมนใบหนาก้านแข็งนะครับ สามเกอนะครับกระถางละ250 บาทนะครับสามเกอนะใบกลมๆนะครับ ทองอำไพกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทไม้นอกตู้นะครับ ปีศาจนี่แบ่ง150 บาทนะครับมันไซส์ใหญ่แล้วครับผมนะฮะ150 บาทเป็นปีศาจแผงนะครับ จริงๆมันก็ นะแผงลูซิเฟอร์ นะ กู๊ดไนท์กระถางนี้นะครับ250 บาทนะครับกู๊ดไนท์250 บาท สยามนฤมิตนะครับวันนี้ให้100 บาทนะครับ หอคำหลวงหอคำหลวงก็100 บาทนะครับผมหอคำหลวงกระถางละ100 บาทนะครับหอคำหลวง นะ หอคำหลวง100 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น ปีศาจแผงนะครับนะฮะ200 บาทนะครับผม250ไปเอาเท่าทุนแล้วกันนะครับผมไม้ผมซื้อมานะครับ200 บาทนะครับผมนะปีศาจแผง ส่วนกระถางนี้เป็น ลูกไม้นะครับผมนะฮะ ลูกไม้กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับ200 บาทนะฮะ200 บาทหวานๆใบหนาก้านแข็งนะครับผมกระถางนี้ ลูกไม้กระถางนี้นะครับ150 บาทนะครับผม150 บาทนะฮะ เป็นลูกศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะ ไม้ด่างใบกลมกระถางนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะผมซื้อมาจากงานประกวดนะครับแบ่งอยู่ที่290 บาทนะครับคลิปนี้นะครับผมนะจริงๆผมขาดทุน10 บาทนะเอามา300นะครับผมแต่ผมไม่ได้กำไรไปต้นนึงแล้วนะฮะชาวจีนเขาเอาไปนะครับผม290 บาทนะครับพ่อค้าเฉือนเนื้อให้10 บาทนะครับแต่ยา ขอฟรีค่าส่งนะครับ ครับเกสรนี่กระถางละ100 บาทนะครับผมไซส์ใหญ่ๆโตๆนะฮะเกสรภูมิลินนะครับดูมือพ่อค้านะครับใหญ่นะครับผม100 บาทเท่านั้นนะครับผม กระถางนี้เป็น เนี่ย ที่ผมขาย ลูกของเพชรชมพูอันนี้เป็นต้นใหญ่นะ ไม้เมล็ดเพชรชมพูนะครับผมนะฮะของที่สวนนะฮะ กระถางนี้450คือมี2ต้นคู่นะครับผม450นะฮะมี2ต้นคู่นะครับผมปลูกมันขึ้นคู่กันนะฮะ เดี๋ยวไปแยกเอานะครับผมด่างแบบ สวยงามมากนะครับผม ต่อมากระถางนี้เป็นแสงจันทร์นะครับแสงจันทร์ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับ250 บาทนะครับ260แพงไปเนี่ย มิเนียนตู้นี้ อ่ะสยามนะสยามนี่ให้100 บาทนะครับผมสยามนฤมิตนะครับผมสยามนฤมิต100 บาท เทพจริงจังนะครับผมนะเทพจริงจังผมให้ เท่าทุนนะครับผมเอามา250นะฮะ250เทพจริงจังเป็นไม้ที่เป็นกระแสนะฮะนะ เทพจริงจังกระถางละ250 บาทนะครับ พุทธคุณนะครับผมพุทธคุณ60 บาทนะครับผมพุทธคุณ ราศีมิน150 บาทนะครับราศีมิน150 บาทนะฮะ ทองคำขาวกระถางนี้100 บาทนะครับ มิเนียนนะครับมิเนียน ให้อยู่ที่280 บาทนะครับผม280 บาทมิเนียนใบหนาก้านแข็งนะใบกลมนะครับ กระถาง5 ครึ่งนะครับ มิเนียนนะครับ280 บาทนะครับ280 บาท คุณพระก็150 บาทนะครับผมคุณพระ ทองคำขาวกระถางนี้ก็100 บาท100 บาทนะครับ ลูกไม้นะครับผมลูกไม้ลูกปีศาจแดงกับเกาะเกร็ดนะครับนะแต่ตอนนี้ แผงนะ เนี่ยครับ ชาวจีนเอฟต้นนี้ไปนะครับผม150 บาทนะครับผมนะ อันนี้เหลืออีกต้นนึงคือต้นแผงนะเอามาลง YouTube นะครับผม ให้อยู่ที่100 บาทนะครับต้นนี้สีจะใหญ่กว่าต้นนี้หน่อยนะครับนะ จันทริกานะครับ50 บาทนะครับจันทริกา ครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ